สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การร่วมพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เราจะมาดูข้อมูลล่าสุดเลย เกี่ยวกับการซ้อมรบร่วมทางทหารครั้งสำคัญ ที่เพิ่งจะเปิดฉากไปสดๆร้อนๆเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือการซ้อมรบที่มีรหัสว่า ลาลอส 2025 หรือ ลาลอส 2025 นะคะ เป็นปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองทัพประชาชนลาว กับกองทัพของสหพันธรัฐรัสเซียที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากการรายงานข่าวนะครับ เกี่ยวกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเลย แล้วก็มีรายละเอียดเรื่องวัตถุประสงค์กิจกรรมต่างๆ ที่เขาเปิดเผยออกมา
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่า เอ๊ะ การซ้อมรบครั้งนี้มันสำคัญยังไง มีเป้าหมายอะไรกันแน่ คือทั้งเรื่องการทหาร เรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างตลอด 10 วันนี้ โดยดูจากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะ
และที่น่าสนใจมากๆเลยคือ การซ้อมรบครั้งนี้เนี่ยมันจัดในช่วงเวลาที่แบบประจวบเหมาะพอดีกับการครบรอบเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์หลายอย่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทำให้มันดูมีความหมายมากกว่าแค่การฝึกทหารตามปกติทั่วไปนะคะ
เอาละครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ ลาโรส 2025 อันนี้คือชื่อรหัสของการซ้อมรบร่วมทางทหารนะคะ ระหว่างกองทัพประชาชนลาว กับกองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย สถานที่จัดก็คือที่วิทยาลัยนายทหารบกกรมดำในสปปลาวนะคะ
ครับ จัดที่ลาวเลย แล้วระยะเวลาล่ะครับ นานแค่ไหนครับเนี่ย
พิธีเปิดเพิ่งมีไปเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วการฝึกก็จะยาวไปเลย 10 วันเต็ม
10 วันเลย
ๆ ใช่ค่ะ ไปสิ้นสุดวันที่ 25 กันยายน 2025 ค่ะ
เห็นว่ามีคำขวัญของการซ้อมรบด้วย
มีค่ะ คำขวัญคือ เคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้เพื่อสันติภาพและความมั่นคงค่ะ
เคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้เพื่อสันติภาพและความมั่นคง ก็ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ก็สะท้อนเจตนารมณ์หลักของการร่วมมือกันครั้งนี้ได้ดีเลย คือเน้นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายด้านความมั่นคง สันติภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม ในส่วนของพิธีเปิดเมื่อวันที่ 15 เนี่ยครับ มีใครเป็นบุคคลสำคัญที่เข้าร่วมบ้างครับ คือการปรากฏตัวของผู้นำระดับสูงก็น่าจะบอกอะไรเราได้บ้างเนอะ
แน่นอนค่ะ พิธีเปิดนี่จัดเป็นทางการเลย มีประธานร่วมจากทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ฝ่ายลาวเนี่ยนำโดยพลตรีสายใจกมสิทธิ์ค่ะ ท่านเป็นรองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการของกองทัพประชาชนลาวด้วย
โอ้โห ตำแหน่งใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ ท่านเป็นหัวหน้าคณะชี้นำการซ้อมรบฝั่งลาวโดยตรงเลยค่ะ
แสดงว่าฝ่ายลาวให้ความสำคัญในระดับสูงมากๆทีเดียว แล้วทางฝั่งรัสเซียล่ะครับ
ทางรัสเซียก็ส่งผู้แทนระดับสูงมาเหมือนกันค่ะ คือพันเอกอีวานตาลาเยฟ ท่านเป็นรักษาการรองผู้บัญชาการทหารเขตตะวันออกของสหพันธรัฐรัสเซีย แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะชี้นำการซ้อมรบฝั่งรัสเซียค่ะ
ครับผม
นอกจากสองท่านนี้แล้วก็ยังมีพวกคณะทำงาน คณะรับผิดชอบต่างๆ แล้วก็กำลังพล ทั้งนายทหารพลทหารจากทั้งสองประเทศเลยค่ะ เข้าร่วมพิธีกันพร้อมเพรียง
ประเด็นเรื่องช่วงเวลานี้น่าสนใจมากครับ ทำไมต้องเป็นช่วงนี้ คือมีนัยพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ นอกเหนือจากตารางการฝึกปกติ
มีการอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยค่ะ ในคำกล่าวของพันเอกตราเยฝ่ายรัสเซียนะคะ ท่านบอกว่าการซ้อมรบร่วมครั้งนี้มีความพิเศษ เพราะว่าจัดขึ้นในวาระสำคัญถึง 2 วาระซ้อนกันเลย
สองวาระซ้อนกันเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
วาระแรกนะคะ คือเป็นปีที่ฉลองครบรอบ 65 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัสเซียกับลาวค่ะ
65 ปี หูยาวนานจริง ๆ ครับ และอีกวาระละครับ
อีกวาระก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเป็นการครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยลาว หรือสปปลาวนั่นเองค่ะ
โอ้โห 50 ปี ครึ่งศตวรรษพอดี
ใช่ค่ะ ครบรอบครึ่งศตวรรษเลย
นี่แสดงว่าไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาแล้ว แต่มันเหมือนการจัดกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์อันยาวนานของทั้งสองประเทศแบบชัดเจนมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการตอกย้ำความสำคัญของความร่วมมือครั้งนี้ ผ่านสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ไปด้วยเลย
ครับ
ในคำกล่าวของผู้นำทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็มีการเน้นย้ำถึงพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีที่มีมายาวนาน ทั้งเรื่องมิตรภาพ ความร่วมมือที่ต่อเนื่อง การเคารพซึ่งกันและกัน ความไว้วางใจ การสนับสนุนช่วยเหลือกันมาตลอด คือเหมือนใช้โอกาสนี้เฉลิมฉลอง แล้วก็กระชับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้แน่นขึ้นไปอีกผ่านกิจกรรมทางทหารนี่แหละค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการผสานเรื่องการทหารเข้ากับมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้น่าสนใจจริง ๆ แล้วถ้ามองในแง่ของวัตถุประสงค์ที่เป็นรูปธรรมล่ะครับ ลาโรส 2025 เนี่ย เขาตั้งเป้าจะบรรลุอะไรบ้าง จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้
ค่ะ ถ้าเราลองสังเคราะห์จากคำกล่าวของทั้งพลตรีสายใจกรรมสิทธิ์ แล้วก็พันเอกอีวานตาราเยฟนะคะ จะเห็นว่าวัตถุประสงค์นี้มีหลายระดับเลย แล้วก็น่าสนใจมากค่ะ
ลองขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ มีเป้าหมายอะไรที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ
ได้ค่ะ ในภาพใหญ่นะคะ เป้าหมายหลักๆ เลยคือ การเสริมสร้างมิตรภาพและความร่วมมือ อันนี้คือครอบคลุมทั้งระดับรัฐบาล กองทัพ แล้วก็ที่สำคัญคือระดับประชาชนของทั้งสองประเทศด้วย
อ๋อ ลงไปถึงระดับประชาชนเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็คือการเพิ่มพูนความร่วมมือด้านกลาโหม แล้วก็การเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค อันนี้เป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
นั่นคือภาพกว้างๆนะครับ แล้วถ้าเจาะจงลงไปในมิติของการฝึกทางทหารโดยตรงล่ะครับ มีวัตถุประสงค์อะไรที่เน้นเป็นพิเศษไหม
มีหลายข้อที่น่าสนใจมากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือการยกระดับวิธีการชี้นำบัญชา แล้วก็การประสานงานร่วมกัน
ชี้นำบัญชา
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ฝึกให้ระบบสั่งการและควบคุมของทั้งสองกองทัพ สามารถทำงานร่วมกันได้แบบราบรื่น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดช่องว่างในการสื่อสาร การปฏิบัติงานร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
การทำให้ระบบของสองกองทัพทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น หรือ interoperability ที่เขาเรียกกันนี่สำคัญมากเลยนะครับ ในการปฏิบัติการร่วมสมัยใหม่
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังรวมถึงการพัฒนาประสิทธิภาพของฝ่ายเสนาธิการ ในการวางแผนการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มีการระบุชัดเจนถึงภารกิจพิเศษด้านการต่อต้านการก่อการร้ายในรูปแบบกองกำลังผสมระดับยุทธวิธี
การต่อต้านการก่อการร้าย ประเด็นนี้ถูกเน้นเป็นพิเศษเลยแหละครับ มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเป้าหมายสำคัญในการซ้อมรบครั้งนี้
การที่ระบุเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายชัดเจนขนาดนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าภัยคุกคามรูปแบบนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็มองว่าการเตรียมความพร้อมร่วมกันในด้านนี้เป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
การฝึกรับมือในลักษณะกองกำลังผสมระดับยุทธวิธี ก็ชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการจริง ๆ ในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนนะคะ
อืม น่าคิดครับ แล้วมีวัตถุประสงค์ทางทหารอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ ยังมุ่งไปสู่การพัฒนากองทัพให้มีแบบแผนที่ทันสมัยมากขึ้น โดยเน้นการฝึกหน่วยเฉพาะทาง อย่างกองร้อยทหารราบยานเกราะ แล้วก็กองร้อยตีพิเศษค่ะ
กองร้อยตีพิเศษ คือหน่วยรบพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อหน่วยรบพิเศษนั่นแหละค่ะ
การเน้นหน่วยทหารราบยานเกราะกับหน่วยรบพิเศษนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับลักษณะการฝึกครั้งนี้ได้บ้างครับ
การเน้นหน่วยเหล่านี้นะคะ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติการที่ต้องการความคล่องตัวสูง การเคลื่อนที่เร็วด้วยยานเกราะ แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามเฉพาะทาง อย่างเช่นการก่อการร้าย หรือปฏิบัติการในพื้นที่จำกัด ซึ่งหน่วยรบพิเศษจะมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
ครับ
การฝึกหน่วยเหล่านี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็เรื่องการพัฒนากองทัพให้ทันสมัยด้วยค่ะ
แล้วการฝึกนี่ทำในสภาพแวดล้อมแบบไหนครับ แบบจำลองหรือว่าลงพื้นที่จริงเลย
เขาเน้นเลยค่ะว่าเป็นการฝึกปฏิบัติการในภูมิประเทศจริงที่มีความหลากหลายและแตกต่างกัน
อ๋อ ลุยจริงเลย
ใช่ค่ะ รวมถึงการฝึกให้ผู้บังคับบัญชามีความรู้ความสามารถในการรับมือกับสภาพภูมิประเทศ และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย คือไม่ได้ฝึกแค่ในห้อง แต่ลงพื้นที่จริงเจอความท้าทายจริง ๆ เลยค่ะ
ฟังดูเข้มข้นมากเลยนะครับ เหมือนต้องการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่มันคาดเดาได้ยาก
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ยังมีการฝึกให้กำลังพลใช้ยานพาหนะ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยได้อย่างชำนาญและแม่นยำ
ครับ
และแน่นอนว่าเป้าหมายสำคัญอีกอย่างก็คือการแลกเปลี่ยนบทเรียนและประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายค่ะ
สรุปก็คือเป็นการซ้อมรบที่ตั้งเป้าพัฒนาทั้งในระดับยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ การทำงานร่วมกันของระบบบัญชาการ การรับมือภัยคุกคามสมัยใหม่ การใช้เทคโนโลยี แล้วก็การพัฒนาทักษะของกำลังพลในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายจริง ๆ ครบเครื่องทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการมองไปข้างหน้าเพื่อพัฒนากองทัพ แล้วก็กระชับความร่วมมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทีนี้อยากรู้เรื่องกิจกรรมตลอด 10 วันมั่งครับ นอกจากที่เราคุยกันเรื่องการฝึกยุทธวิธี ฝึกใช้กำลังต่างๆ แล้วเนี่ย มีอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกบ้างไหมครับ เพราะ 10 วันนี้ก็นานพอสมควรเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะว่านอกจากการฝึกทางทหาร การยิงกระสุนจริงที่เข้มข้นแล้วเนี่ย รายงานระบุว่ามีการให้ความสำคัญกับกิจกรรมด้านการเมืองแนวคิด แล้วก็การสร้างเสริมความสัมพันธ์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ฝึกรบอย่างเดียว
การเมืองแนวคิด อันนี้น่าสนใจครับ มันเป็นรูปแบบไหนครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่เน้นสร้างความเข้าใจ ความผูกพันนะคะ เช่น การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การแสดงศิลปะวรรณคดี หรือแม้กระทั่งการแข่งขันกีฬากระชับมิตร ระหว่างกำลังพลของทั้งสองฝ่าย
อ๋อ คือมีการใช้กิจการแนว soft diplomacy เข้ามาผสมผสานด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มีการจัดกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบที่เรียกว่า เพื่อนสามัคคี เพื่อนมิตรภาพซึ่งกันและกัน ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า เน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์โดยตรง ในบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่ให้ทหารมาฝึกร่วมกันเฉยๆ แต่ต้องการให้เกิดความสัมพันธ์ในระดับบุคคลด้วยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ มีการส่งเสริมให้กำลังพลทั้งสองฝ่ายได้ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร พูดคุยสื่อสารกัน หรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาของกันและกันด้วย
โอ้โห มีแลกเปลี่ยนภาษาด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ระหว่างนายทหารพลทหารของทั้งสองกองทัพจริง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ มันคือการผสมผสานระหว่างการฝึกที่ต้องใช้ทักษะทางทหารแบบเข้มข้น หรือ hard skills อย่างการต่อต้านการก่อการร้าย การใช้ยานเกราะอาวุธทันสมัย กับกิจกรรมที่เน้นสร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจหรือ soft diplomacy ผ่านวัฒนธรรม กีฬาการใช้ชีวิตร่วมกัน
ๆ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบแล้วสิครับ เหมือนเป็นโครงการสร้างความสัมพันธ์รอบด้านเลยนะเนี่ย
ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ จะเห็นว่ามันสะท้อนแนวทางการสร้างความร่วมมือที่ไม่ได้มองแค่มิติเดียวนะคะ แต่พยายามสร้างความผูกพันในหลายระดับ ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อความร่วมมือในระยะยาวมากกว่าแค่การฝึกทางทหารเพียงอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ครับ การที่เราเห็นการระบุประเภทหน่วยฝึกที่เจาะจงอย่างทหารราบ ยานเกราะ หน่วยรบพิเศษ การเน้นฝึกในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ทั้งภูมิประเทศอากาศ ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กีฬาอย่างจริงจัง มันทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ของการลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และการย้ำเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายเป็นเป้าหมายหลัก ก็เป็นจุดที่น่าจับตาเหมือนกันว่า แนวโน้มความร่วมมือด้านความมั่นคงในอนาคตระหว่างสองประเทศ อาจจะมุ่งเน้นไปในทิศทางนี้มากขึ้นหรือเปล่า
และแน่นอนการผูกโยงกับการครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็ 50 ปีสปปลาว ก็ยิ่งทำให้การซ้อมรบครั้งนี้ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ตอกย้ำความสำคัญของพันธมิตร ระหว่างลาวกับรัสเซียได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
เป็นการสร้างเรื่องราวหรือ narrative แล้วก็ความชอบธรรมให้กับการดำเนินงานทางทหาร ครั้งนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกรายละเอียดต่างๆ กันมาพอสมควรแล้ว พอจะสรุปภาพรวม และความสำคัญของการซ้อมรบลาโรส 2025 ครั้งนี้ ให้กระชับชัดเจนได้ว่าอย่างไรบ้างครับ
สรุปได้ว่าลาโรส 2025 นะคะ เป็นกิจกรรมความร่วมมือทางทหารระหว่างลาวกับรัสเซีย ที่จัดขึ้นเป็นเวลา 10 วันเต็ม ในช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างยิ่งเลย เพราะเป็นวาระครบรอบสำคัญทางประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศค่ะ
ครับ โดยมีเป้าหมายหลักทั้งในเชิงการทหารก็คือ การกระชับความร่วมมือปรับปรุงการทำงานร่วมกันหรือ interoperability โดยเน้นหนักไปที่การต่อต้านการก่อการร้าย การพัฒนากองทัพให้ทันสมัย แล้วก็การฝึกปฏิบัติการร่วมในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย
ถูกต้องค่ะ และในขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทวิภาคี ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกระดับเลยนะคะ ตั้งแต่รัฐบาล กองทัพ ไปจนถึงระดับประชาชน ผ่านกิจกรรมการฝึกซ้อมร่วมกัน แล้วก็ที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การใช้ชีวิตร่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
มีการคาดการณ์ถึงผลลัพธ์ หรือสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้รับจากการซ้อมรบครั้งนี้บ้างไหมครับ
จากข้อมูลในคำกล่าวของฝ่ายรัสเซียนะคะ มีการแสดงความเชื่อมั่นว่าการซ้อมรบครั้งนี้จะดำเนินไปได้ด้วยดี มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ที่สำคัญคือบทเรียนและประสบการณ์ที่ได้รับจากการซ้อมรบร่วมกันในครั้งนี้ จะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการขยายความร่วมมือ ระหว่างสองประเทศให้กว้างขวางยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ
เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดความสัมพันธ์ และความร่วมมือในระยะยาวนั่นเองนะครับ ก่อนจะจบการสนทนาของเราในวันนี้ ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยครับ
ค่ะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การที่การซ้อมรบทางทหารระดับสูงแบบนี้ ซึ่งดูเหมือนจะเน้นหนักไปที่ปฏิบัติการรบที่ซับซ้อน อย่างการต่อต้านการก่อการร้ายในภูมิประเทศที่หลากหลาย กลับให้ความสำคัญอย่างเท่าเทียมกันเลย กับกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม กีฬา การใช้ชีวิตร่วมกัน ที่ดูเหมือนจะเน้นสร้างความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดมากๆ
อืม ค่ะ
การผสมผสานระหว่างกำปั้นเหล็กกับไม้นวมแบบเนี้ยมันอาจจะสะท้อนเป้าหมายเชิงลึก หรือยุทธศาสตร์อะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่ที่ปรากฏในรายงานข่าวหรือเปล่าครับ คือการใช้ทั้งอำนาจแบบแข็ง hard power ควบคู่กับอำนาจแบบอ่อน soft power อย่างเข้มข้นในกิจกรรมเดียวแบบเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวทางการสร้างอิทธิพลและความร่วมมือในยุคปัจจุบันได้บ้าง ก็น่าเก็บไปขบคิดต่อกันนะครับ